ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์นิวัฒน์ งวดวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด สี่ กับ เก้า ฟัน เก้า เจาะ สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า เก้าสาม เก้าห้า และ เก้าหก ตัวเน้น เก้าศูนย์ ชุดสามตัว สามสี่ศูนย์ และ เจ็ดเก้าศูนย์ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ